โดยเฉพาะการแพร่ระบาดของยาเสพติด นะครับโดย โดยรอบของตามแนวชายแดน นะครับในกรณีนี้สืบเนื่อง มาจากวันที่ เก้า กันยายน นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทินได้สั่งการให้ปปสเนี่ย ตั้งรางวัลนำจับไว้ ตอนนี้เรามีเงินอนุมัติจากเงินกองทุนยาเสพติดเนี่ยร้อยล้านนะฮะได้อนุมัติเนี่ย เพื่อที่จะดำเนินการ เป็นเงินรางวัลให้กับ ผู้ชี้เบาะแสนะครับ แล้วก็ผู้จับกุม โดยเฉพาะที่หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศและมีความเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ เราตั้งค่าหัวไว้นะครับ ตั้งแต่ ห้าแสน บาทล้านบาทนี่แล้วแต่นะครับ อันนี้จะเริ่มดำเนินการในวันที่หนึ่งมกราคม ของปีหน้านี้นะครับ
ที่ใช้ตำรวจและทางปปสได้จับกุมได้ นะครับอย่างที่ท่านเลขาปปสได้นำชี้แจงพี่น้องสื่อมวลชนเมื่อสักครู่นี้ นะครับกรณีนี้จะเป็นกลุ่ม กลุ่มหนึ่งที่เราเฝ้าจับตามองอยู่ นะครับขออนุญาตว่า พอจากโปรไฟลิ่งออกมาแล้วเนี่ยเราจะเปรียบเทียบกับล็อตต่างๆนะครับรวม
เดี๋ยวจะ ทดสอบในน้ำยามาฟิตอีกทีนะฮะ เดี๋ยวทางท่านผู้บัญชาการจะ ครับจากน้ำยาใสๆแล้วเคยเกิดปฏิกิริยาเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็จะออกน้ำตาลเนี่ยนี่แสดงมาเป็น สารเมทแอมเฟตามีนนะครับ ก็คือเป็นยาบ้านะครับ จะเป็นสีส้มแล้วเข้มขึ้นเข้มขึ้นจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ คือสารพวกเมทแอมเฟตามีนนะคือทั้งไอซ์ทั้ง ยาบ้าเนี่ยมันเป็นสารเมทแอมเฟตามีนนะครับ ถ้าทดสอบน้ำยามาฟิตมันจะขึ้นเป็นสีส้ม จากน้ำยาใสๆแล้วเกิดเกิดปฏิกิริยาเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็จะออกน้ำตาลเนี่ยนี่แสดงว่าเป็น สารเมทแอมเฟตามีนนะครับ ก็คือเป็นยาบ้านะครับ ก็จะเป็นสีส้มแล้วเข้มขึ้นเข้มขึ้นจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ
นะครับและทางการ เอ่อจะเป็นขบวนคาราวาน นะครับมาประมาณเอ่อสามถึงห้าคัน
นี่คือเป็นไอซ์เนี่ยจริงๆคือเปรียบกับเครื่องบินก็ลง เกือบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย เก้าสิบห้า แต่ที่ยาบ้านะมีส่วนผสม
ตอนนี้มันมีการย้ายกลับเข้ามาที่ภาคเหนือหรือว่ามันเข้ามาทั้งสองทางพร้อมๆกันนะครับท่าน
คือยาเสพติด การเข้าเนี่ยเขาเขาไม่ได้ว่าเปลี่ยนแต่ว่าเขาจะดูว่าช่องช่วงนั้นเนี่ยเขาเข้าตรงไหนที่จะปลอดภัยที่สุด นะครับเขาจะเข้าตรงนั้นเพราะก่อนที่จะการมีการนำเข้ายาเสพติดเนี่ยเขาต้องมีการสำรวจก่อน ว่าช่วงไหนที่สามารถเข้าได้มันมันไม่จำกัดว่าจะไปทางตะวันตกหรือว่าทางอีสานหรือว่าทางเหนือเข้ามา